หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
ร่วมสนับสนุนโดย Take Care Home ธนาคารออมสิน ติดตามชมได้ทาง YouTube คำว่าออมสินถิ่นไทย นั่นหมายถึงการรังสรรค์งานศิลปะด้านจิตรกรรม เพื่อถ่ายทอดคุณค่าความดีงาม ทั้งด้านวัฒนธรรม วิถีการดำเนินชีวิต ธรรมชาติที่ปรากฏ ได้ถูกฝังรากลึกในถิ่นไทย สมควรได้รับการรักษาสืบทอด หรือออมไว้ เพื่อให้เป็นมรดกต่อไป เหมือนดั่งภารกิจของธนาคารออมสิน ซึ่งเป็นธนาคารเพื่อการออม และเป็นธนาคารเพื่อสังคมชุมชน ออมสินถิ่นไทย จึงถือเป็นการออมทรัพย์สินอันทรงคุณค่าของแผ่นดิน ผ่านงานศิลปะด้านจิตรกรรม ที่ศิลปินแห่งชาติ ศิลปินรุ่นใหม่ ศิลปินระดับเยาวชน และธนาคารออมสินได้ร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม
งานประกวดวาดภาพออมสินถิ่นไทยที่ทางธนาคารออมสินได้จัดขึ้นในปีนี้นะคะ มีผู้ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดมากถึง 544 ภาพนะคะ
ในเรื่องของการออมทุกประเภทเนี่ยธนาคารออมสินต้องการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นการออมเงิน ออมเศรษฐกิจ ออมสังคม ออมสิ่งแวดล้อม ออมศิลปะนะครับทุก
8 กรกฎาคมที่ผ่านมา บริเวณลานโปรโมชั่น B ชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเวสเกตบางใหญ่นนทบุรี ธนาคารออมสินได้จัดพิธีมอบรางวัล ประกวดวาดภาพ ออมสินถิ่นไทย สืบสานงานศิลป์ให้อยู่ควบคู่กับการพัฒนาสังคมไทย โดยมีศิลปินระดับชาติ อาทิ ศาสตรเมธีนนทิวัฒน์จันทนพลิน ศาสตราจารย์เกียรติคุณ อิทธิพลตั้งโฉลก ดร.เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ และอีกหลายท่านมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบรางวัล โดยผู้ที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมประเภทบุคคล ได้แก่คุณสุกิจชูศรี ได้รับเงินรางวัล 1 ล้านบาท พร้อมประกาศนียบัตรจากผลงานที่มีชื่อว่า เมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง
ในครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าได้อาจารย์นนทิวัฒน์อาจารย์เฉลิมชัยและอาจารย์ทุกท่านในที่นี้เนี่ยนะครับ ได้มาช่วยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการตัดสิน ซึ่งก็มีคุณค่าสำหรับศิลปินที่ได้รางวัลเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพื่อจะส่งเสริมให้แต่ละท่านเนี่ยเป็นศิลปินที่เป็นศิลปินชั้นนำต่อไปในอนาคตด้วยครับ
ภาพนี้เป็นภาพที่ได้คะแนนเป็นเอกฉันท์จากคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ดูแรกๆเนี่ยอาจจะไม่สะดุดตาเพราะว่าเป็นภาพเรียบๆแต่ว่าในความเรียบนั้นมันมีความสงบนิ่งและความพอเพียงอยู่ แล้วก็เมื่อเราได้ดูรายละเอียดของภาพนะครับ เช่นมือที่เปื้อนดินก็แสดงว่าทำสวนทำไร่มีข้อมือสื่อถึงความรักในหลวง แล้วก็ดูดวงตาที่มีความแจ่มใสเบิกบาน แสดงว่าเขาพอใจ ในชีวิตของความพอเพียงมาก
ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของงานศิลปะ อาจารย์นนทิวัฒน์พูดถึงความคิด แต่ว่าอันนี้เป็นงานศิลปะที่ถือว่าสมัยใหม่นะ เป็นงานศิลปะที่แปลกออกไปจากงานศิลปะชิ้นอื่น นะเป็นความสมัยใหม่มาก ทั้งความคิดทั้งฝีมือทั้ง ทักษะเทคนิคทุกอย่างการนำเสนอ ทุกอย่างเรียบง่าย แต่ว่ามีความหมายลึกซึ้ง
มือเปื้อนดินก็คือสัญลักษณ์ของการทำงานนะครับทำงานที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรมนะครับ ความ ทางด้านเกษตรกรรมที่เพื่อความพอเพียงนะฮะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่บอกได้อย่างชัดเจนนะครับเขาใช้สัญลักษณ์เยอะนะครับ เป็นตัวแทน
ผมนำเสนอในด้านใหม่ก็คือว่าเด็กปัจจุบันส่วนน้อยก็จริงแต่ยังมีคนที่ ทำมาหากินยังช่วยเหลือพ่อแม่อยู่งั้นผมก็เปรียบเสมือนว่าชีวิตมันเป็นเหมือนความหวัง เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังที่จะสืบสานและก็สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามของสังคมเรา ให้เจริญงอกงามต่อไปครับ
อันนี้ก็เป็นความยอดเยี่ยมซึ่งต้องใช้ความละเอียดในการพิจารณานะครับ ซึ่งอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยก็ได้อธิบายให้พวกเราฟังนะครับว่าสิ่งที่ได้เนี่ยมีทั้งปรัชญาและก็สิ่งที่สะท้อนออกมาในหลายรูปแบบเป็นออมสินถิ่นไทยจริงๆนะครับ ซึ่งก็รวมทุกอย่างอยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติศิลปวัฒนธรรม ความเป็นไทยความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งมีครบอยู่ในรูปนี้
และนี่คือผลงานทั้ง 16 ภาพที่ได้รับรางวัลจากการประกวดวาดภาพออมสินถิ่นไทย ทั้งในระดับเยาวชนและบุคคลทั่วไป การประกวดวาดภาพออมสินถิ่นไทย นับเป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่ ได้มีโอกาสแสดงความสามารถด้วยหัวข้อที่เปิดกว้าง จึงทำให้ศิลปินสามารถสื่อความคิดสร้างสรรค์ และเลือกใช้เทคนิคในการนำเสนอผลงานได้อย่างอิสระทำให้เกิดผลงานที่มีคุณค่า สมดังเจตนารมณ์ของธนาคารออมสิน ที่ต้องการเก็บรักษาสิ่งดีงามของไทย ในงานศิลปะประเภทจิตรกรรม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้วงการศิลปะไทยมีความเคลื่อนไหว พร้อมทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้รักศิลปะและวงการศิลปะไทยต่อไป ธนาคารออมสินขอเชิญทุกท่านร่วมชมนิทรรศการแสดงภาพออมสินถิ่นไทย ที่รังสรรค์ผลงานโดยศิลปินระดับมืออาชีพ ในวันที่ 16-17 กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ลานโปรโมชั่นชั้น G บริเวณหน้าร้านภูฟ้า จามจุรีสแควร์ เพื่อร่วมรณรงค์ให้คนไทย เกิดการอนุรักษ์หวงแหนสิ่งดีงามของไทยเอาไว้ตลอดไป ร่วมสนับสนุนโดย Take Care Home ธนาคารออมสิน ติดตามชมได้ทาง YouTube